สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนู หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2563 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 และภาพขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ จะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ คือ 5 ดวง ได้แก่เลข 6 ครับ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยจะเดินพักองศานะครับ เดินถอยหลังเนี่ยจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 8 นะฮะ แล้วก็เลข 9 ครับ เกตนะครับ ดาวเกตเนี่ยจะเดินย้อนจักรนะครับ ย้ายจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 8 ด้วยเช่นกัน แล้วก็เลข 1 ดาวอาทิตย์นะครับ เดินจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 15 และเลข 3 ดาวอังคารนะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยในวันที่ 16 และสุดท้ายก็คือเลข 4 ครับ ดาวพุธนะดาวพุธเนี่ยจะเดินพักองศาถอยหลังนะครับนะจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับ ก็มักจะมีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานหน้าที่การงานนะครับ การงานที่ตัวเองทำอยู่นะครับ มีค่อนข้างจะมากเลย ซึ่งนะการงานในช่วงนี้เนี่ยมักจะมีปัญหานะครับ มักจะมีปัญหามีความยุ่งยากมีความวุ่นวายเข้ามาให้แก้ไขอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วนอกจากจะเป็นมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานหน้าที่การงานแล้ว ก็ยังต้องวุ่นวายคอยจัดการแก้ไขแก้ปัญหานะกับคนรอบข้างด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงานก็ตามนะครับ ได้แก่ใครครับ ลูกหลานบริวารลูกน้องนะครับ รวมไปถึงใครรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะในที่ทำงานหัวหน้าผู้บังคับบัญชาก็ได้นะครับ แต่สำหรับในเรื่องของการงานแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเนี่ยในช่วงนี้นะครับดูไปแล้วมักจะเอาแน่เอานอนเลยไม่ค่อยได้เนาะนักจะเอาแน่เอานอนเลยไม่ค่อยได้ นโยบายความคิดมักเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็วนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้กรณีที่นโยบายไม่แน่นอนนะการดำเนินการนะครับการตัดสินใจไม่ชัดเจน ก็อาจจะทำให้ชาวราศีธนูนะครับที่ทำงานและมีเจ้านายเนาะนะมีเจ้านายมีหัวหน้า ก็อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเนาะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งครับในช่วงนี้ เพราะนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงนะสำหรับเรื่องของการงานนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการงานที่ต้องระมัดระวังเนาะที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญานะครับระเบียบข้อกฎหมายต่างๆอันนี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่เนาะงานเอกสารต่างๆก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวยังเดินตำแหน่งไม่ค่อยดีนะครับยิ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเนาะนะเดินพักองศาด้วยไม่แน่ไม่นอนด้วยนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายนะครับในช่วงแรกจะจรร่วมกับราหูเนาะเลข8นะครับนะพอถึงวันที่ 21เนี่ยเดินพักกลับไปอยู่ที่ราศีพฤษภเข้ามุมอริเราอีกเพราะนั้นการงานก็มักจะมีปัญหานะครับมีปัญหามีอะไรเข้ามาให้แก้ไขอยู่ตลอดเลยนะและอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องที่เกี่ยวกับ ข้อตกลงข้อสัญญาอะไรนะครับนะที่เราทำไว้กับใครก็ตามนะไม่ว่าจะทำไว้กับ ลูกน้องทำไว้กับเจ้านายทำไว้กับหัวหน้านะทำไว้กับลูกค้านะครับก็มักจะมีเหตุ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปนะยิ่งชาวราศีธนูที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับเป็นผู้ประกอบการทำธุรกิจส่วนตัวต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในช่วงนี้เนาะเพราะว่าอะไรก็ตามที่ทางด้านลูกค้าของเรานะครับหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญาของเรานะตกปากรับคำไว้นะบอกว่าจะจ่ายเมื่อนั้นเมื่อนี้หรือว่าจะดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้ให้มักจะไม่เป็นไปตามที่ได้เคยคุยกันไว้นะครับอาจจะมีเหตุการณ์ที่จะผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปได้นะครับก็ต้องดูดีๆเนาะต้องคอย กำชับคอยติดตามคอยทวงถามนะครับนะเพื่อลดปัญหาที่อาจจะเกิด ขึ้นได้ในอนาคตต้องดูดีๆครับนะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ นะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับนะ ในงานที่เกี่ยวข้องกับงานแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนี่ถือว่าชาวราศีธนูยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับงานที่เกี่ยวกับงานแก้ไขปัญหางานเป็นที่ปรึกษา consult งานตรวจสอบต่างๆนะครับงานที่เกี่ยวกับ ต้องไปปรับปรุงแก้ไขงานที่เกี่ยวกับพวกช่างซ่อมนะครับ แพทย์พยาบาลเภสัชการรักษานะกลุ่มนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ ในส่วนทางด้าน การเงินนะการเงินของชาวราศีธนูนะโดยภาพรวมแล้วนะครับเดือนนี้ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนะก็ยังพอที่จะเอาตัวรอดได้นะครับมีเงินเข้ามาเรื่อยๆมีรายรับเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับนะแต่สำหรับท่านใดที่ทำเรื่อง ยื่นกู้นะขอวงเงินขอสินเชื่อนะก็เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติวงเงินนะครับได้รับการอนุมัติวงเงินได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะหรือท่านใดที่ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ กู้ซื้อบ้านนะซื้อบ้านซื้อรถช่วงนี้ก็ ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันหรือจะเป็นเรื่องของการไปเจรจาติดต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินไม่ว่าการเจรจาในลักษณะใดก็ตามที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินสินเชื่อพวกนี้ก็มักจะประสบความสำเร็จดีครับในช่วงเดือนนี้นะฮะ นะและสิ่งที่ต้องจำไว้นะพอดีช่วงนี้การเงินนะครับนะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆบางทีเป็นเงินที่มาจากอะไรครับ การ ขอวงเงินนะขอสินเชื่อเพราะนั้นการใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเงินกู้ไม่ใช่เงินเรานะเราต้องจ่ายคืนเนาะเพราะนั้นจะนำไปใช้จ่ายอะไรก็ต้องใช้จ่ายให้คุ้มค่านะต้องมีเหตุมีผลนะครับใช้จ่ายให้คุ้มค่าครับทางด้านสุขภาพของชาวราศีธนูนะ ก็เดือนนี้มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์อุบัติเหตุเหมือนกันนะครับเกณฑ์อุบัติเหตุยังคงมีอยู่นะครับต้องระมัดระวังนะครับเกิดจากอะไรเกิดจากความใจร้อนวู่วามของเรานี่แหละนะเพราะนั้นจะทำอะไรก็ต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับมีสติรอบคอบไม่ประมาทต้องดูดีๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับอาจเกิดอะไรนะอาการอักเสบได้เนาะการเจ็บป่วยนะมีลักษณะของการอักเสบการแพ้นะไม่ว่าการอักเสบจะเป็นการอักเสบเกี่ยวกับคออักเสบนะกล้ามเนื้ออักเสบนะอะไรก็ได้นะครับนะหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทานอาหารแล้วเกิดอาการแพ้ก็ได้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้ครับส่วนโฉลกโชคลาภของชาวราศีธนูนะประจำ เดือนมิถุนายนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่6ถึง11 6ถึง11แล้วก็18ถึง23 18ถึง23แล้วก็27ถึง30 27ถึง30นะครับทิศที่ดีมี2ทิศครับทิศใต้กับทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทิศใต้กับทิศตะวันออกเฉียงเหนือส่วนบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุนะหรือคนในที่ทำงานเพื่อนในที่ทำงานก็ได้นะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงนะครับคนที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะครับคนกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ นะทางด้านความรักของชาวราศีธนูนะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเดือนนี้เนี่ย ก็ มีเกณฑ์ <laughs> อาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันอยู่บ้างนะครับมีเรื่องเข้าใจผิดกันนะผิดใจกันได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะครับกับคู่ครองเนาะใจเย็นๆจะพูดจะจาอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงบางครั้งการพูดคำจาอะไรของเราเนี่ยพูดออกไปในเชิงลบอาจจะไป กระทบกระเทือนจิตใจหรือไปกระทบกระทั่งกันได้นะกับคู่ครองเพราะนั้นจะพูดอะไรก็ต้อง ดูดีๆคิดดีๆนะครับอาจจะไปกระทบกับเขาได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคู่ครองเรากำลังแรงเราก็ นะ สงบสยบการเคลื่อนไหวนิ่งๆไว้นะครับเฉยๆไว้นะใจเย็นๆนะครับคุยกันดีๆค่อยๆคิดค่อยๆคุยครับทุกอย่างก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นเองเนาะ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดดวงความรักสำหรับเดือนนี้ ยังไม่สู้ดีนะยังไม่ค่อยดีนะครับนะก็มักจะมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวเรื่องของความรักมีเรื่องวุ่นมีความถ้ามีรักก็มีเรื่องวุ่นวายแหละครับช่วงนี้นะมีความรักก็มี ความวุ่นวายพอสมควรนะแต่ถ้าหากมีใครฝ่าด่านเข้ามาได้ในช่วงนี้ ถ้าเกิดมีใครฝ่าด่านเข้ามาได้ในช่วงนี้ก็ให้ทำใจไว้นิดนึงว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ค่อยแน่นอนนัก ยังไม่ค่อยแน่นอนนักนะครับนะอาจจะมันยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าจะคบหาดูใจกันไปก่อนได้ไหมก็ได้ครับก็รักษาระยะเอาไว้ก็ดีนะครับแต่ถ้าให้แนะนำภาพรวมเลยนะสำหรับคนโสดก็เรื่องรักพักไว้ก่อนนะครับลุยงานก่อนดีกว่าครับสำหรับช่วงนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนมิถุนายน 2563 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ